ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ตอนนี้ข้าเจ้าเดินทางมา ออกจากกรุงเทพมหานคร ຊິມຸ່ງໜ້າໄປທະເລພຸ້ນລະເດີ ທະເລຫົວຫ້ອງຫົວຫີນຊະອຳພຸ້ນລະ ຍັງແລ່ນຢູ່ຕາມຖະໜົນອັນພະລາມທີ 2 ທາງຫຼວງແຫ່ງຊາດໝາຍເລກ 35 ທ່ານຜູ້ຊົມ. ລົດຕິດຄ່ອຍເປັນຄ່ອຍໄປ ມັນຈຸດກໍ່ສ້າງເພິ່ນເນາະ ບາງຢ່າງກໍໄດ້ລະມັດລະວັງ ຢ້ານແຕ່ເຄື່ອງອັນກໍ່ສ້າງເພິ່ນຫຼຸດລົງມາໃສ່ຫົວນີ້ແຫຼະ ກໍເລີຍເອົາແລ້ວແຕ່ໄປ ໂຊກໃຜໂຊກ ໄປ ໄປ ເອົາເບິ່ງຫຼາຍໆ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຄ່ອຍ <laughs> ພຸ້ນນະ ຫ້ອຍຢູ່ເທິງພຸ້ນ. <laughs> ຄ່ອຍເປັນຄ່ອຍໄປເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ ເບິ່ງນຳກັນ ເບິ່ງສະຖານະການນີ້ນະ ລົດຕິດຢູ່ຖະໜົນພະລາມ 2 ບ່ອນເພິ່ນກຳລັງກໍ່ສ້າງນີ້ແຫຼະເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ.
ແຕ່ຈະອອກໄປເບື້ອງຊ້າຍ
ນີ້ບໍ່ອອກຂວານະ ພະຍາຍາມຢູ່ຊ້າຍນີ້ແຫຼະ ຕິດກະຊ່າງມັນ. ຂົວມັນມາເປັນ ເຮົາຢູ່ຊ້າຍ ຊ້າຍມັນດີ ບໍ່ຊ້າຍກໍຢູ່ກາງ. ຄັນອອກໄປນອກເພິ່ນແຮ່ງດີ ແຕ່ວ່າອອກໄປນອກເພິ່ນກໍຍາກຄືກັນ ເຂົ້າຍາກອອກລະ. ອັນນີ້ລົດມັນຕາຍຊື່ໆ ມັນຕຳກັນ ພຸ້ນນະ ສາມຄັນພຸ້ນນະ ແຍ່ກັນເຂົ້າເອົາ ນີ້ແຫຼະ. ນີ້ ເຮົາກໍອອກມາຢູ່ເບື້ອງນີ້ ນີ້ ນີ້ນະ ຄ່ອຍໄປເສຍທ່ານຜູ້ຊົມ ຖະໜົນພະລາມທີ 2 ທາງຫຼວງແຫ່ງຊາດໝາຍເລກ 35 ເຊັນທຣັນພະລາມທີ 2 ເຫັນບໍ່ ຢູ່ຂວາມືນີ້ນະ. ນີ້ເຮົາເຄີຍມາບິກຊີແຫ່ງໜຶ່ງຢູ່ດີເດ້. ໄປ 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 ທ່ານຜູ້ຊົມ ຄ່ອຍໄປຄ່ອຍແລ່ນ ຊາຍທະເລບາງຂຸນທຽນ. ຕ້ອງຟ້າວຕ້ອງຟັງ ໃຈເຢັນໆ ປານນ້ຳລວກໄກ່ ເບິ່ງໄປເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ.
ຕະຫຼາດ ຕະຫຼາດ ຕະຫຼາດ
ແລ່ນປະມານ 70 80 ຂ້າພະເຈົ້າກໍເລີຍບໍ່ກ້າແລ່ນໄວ.
ไปลงไปมุ่งหน้าไป พุ่นละชะอำหัวหินพุ่นละบาดนี้นะ เนี่ยเพิ่นกำลังก่อสร้างทางด่วนเนาะ ทางด่วนลงไปภาคใต้ของประเทศไทย กำลังสร้างอยู่ ค่อยว่ามีสตินำกัน เฮาพยายามมาอยู่ซ้าย อย่าสุดไปขวา คันไปขวามันแล่นไว เฮาก็บ่แล่นไว เฮาก็อยู่ซ้ายๆ นี้ พยายามอยู่ซ้ายเป็นหลัก แล่นช้าดี เพื่อว่าเฮาสิได้เบิ่งว่ามันสิเกิดหยังขึ้น เกิดขึ้น เฮาก็ยังได้หลบหลีกเลี่ยงหลบทันนั่นนะ ท่านผู้ชมเอ้ย มุ่งหน้าไปสมุทรสาครพุ้นละท่านผู้ชม
10 ปีแล้วบ่ได้ออกมา
ไปท่านผู้ชม เขาเจ้าก็สร้างสาพัฒนาประเทศชาติของเพิ่น ว่าเพิ่นประเทศเจริญแล้วเพิ่นแฮงสร้างหลาย นี่ละคันเฮามาตั้งแต่อันนั้นทางเลข 9 เนาะ เฮาก็มาออกนี่แหละ ยังมาติดอยู่นี่แหละ เห็นบ่ ทางเลข 9 หั่นน่ะ ทางเลข 9 เฮามาอันนั้น มาแต่พัทยาหั่นน่ะ มาติดกันอยู่นี่ ทางเขาเอิ้นทางคอขวด มันเขาสิแก้เด้ เฮ็ดสะพานยกระดับ มันบ่ได้คอขวดแล้วต่อไป ถ้าสำเร็จพุ้นละอีก 2 ปีพุ้นละไป ค่อยสิแล้ว ปีหนึ่งนี่คือสิบ่แล้วง่ายดอก 2 ปี 3 ปีพุ้นละ มันแบบทั้งอันนั้นน่ะ ด่วนหมายเลข 6 หั่นละ ว่า 2-3 ปี แล้วนี่ 5-6 ปีแล้วก็ยังบ่ได้เปิด ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ พยายามอยู่เส้นกลาง หรือว่าอยู่ชิดซ้าย ชิดขวา พยายามบ่ไป เตือนสติตัวเองอยู่เรื่อยๆ แล่นกะ เขาเจ้าแล่นก็มีแต่ 60 70 แล่นไวบ่ได้ คันอยากแล่นไวต้องไปชิดขวา ให้เพิ่นไปซะ เฮาคอยอยู่ซ้ายนี่แหละ คอยกระดึบกระดึบไป อ้าว ใจเย็นๆ ปานน้ำลวกไก่ สามสาย ไปซอดพุ้นแหละ ไปฮอดอันสามแยกทางอันหมายเลข 4 พุ้นแหละ เพชรบุรีพุ้นแหละ แถวสุดฮอด ทางด่วนตัวเทิงนี่นะ มันคิดนะ คันฮอดหั้นแล้วก็สืบต่อไปจากหั้นก็ไปฮอดเพชรบุรีบัดนั้น แล้วก็สิเบิดหั้นแหล้ว ฮอดเพชรบุรีแล้ว อีก 10 ปีนี่สิแล้วบ่บุ จะใช้บ่บุ อีก 5 ปีสิได้ใช้อยู่ โตฮอดเพชรบุรีนี่ เพื่อฮอดสามแยกเพชรบุรี ค่อยไป ค่อยไปท่านผู้ชม บ่ฟ้าวบ่ฟั่งเด้อ แล่น 80 เฮ็ดแนวใด เขาแก่เครื่องแก่ของก็ฟ้าวเนาะ เพิ่นฟ้าวเด้ เพิ่นทำมาหากิน ฟ้าวไปแก่เครื่องแก่ของให้มันได้หลายเที่ยว เจ้าก็ต้องแซงไป เฮาหั้นอยาก ที่จริงใจก็อยากฟ้าวอยู่ แต่ว่านี่แหละให้ความปลอดภัย safety first เพราะว่ามันอยู่เทิงเฮานี่ หัวเฮานี่มัน
มีดบ่ บ่มีดปาด
เพิ่นหัวเฮานี่เพิ่นกำลัง
แกะบ่ได้เลย
มีดพอมีอยู่
ได้กินอยู่แบบนี้
กินบ่ได้แต่ว่ากินมัน
คัตเตอร์เอาบ่
มีดปาดแหกเลย
ฮะ คัตเตอร์หั่นนะ มีแต่คัตเตอร์
บ่ได้ มีดปาดใส่ตา
นี่
รวมกันมันก็บ่ได้กิน
บ่นะ ของพ่อบ่ไว้ปาดนะ
เอาไปใส่ซะ
บ่กิน
ใส่ถ้วยใส่ไหนมันบ่กิน
บ่มีของคุณพ่อนะ
มันไปใส่ซะ
แต่ยังว่าบ่กิน
มันกินแล้วมันก็เอาตัวนี้มาแทนเนาะ ตัวนี้กิน
ค่อยไป ค่อยไป ท่านผู้ชม พอดีอากาศก็ดีเด้อท่านผู้ชมเด้อ ฝนตกหน้อยหนึ่ง แล้วก็มันก็บด มันก็บ่แดดเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ อยู่ภาคใต้ของกรุงเทพมหานคร ภาคใต้ของประเทศไทยนี่นะ นี่นะท่านผู้ชม หักครับ บ่เป็นนะ
มันสิแกะให้ มันมีวิธีมัน
ไปเบิ่งไปท่านผู้ชม
มันฝามันของ
เพิ่นกำลังก่อสร้างนี่นะ นี่แหละมาระวังได้สังเกตเบิ่งบ่อนเทิงๆ แล้ว สิมีหยังหลุดลงมาหั่นนะ ชิดซ้ายที่เป็นดี เห็นไหม มันได้หลบทันโลด
เทื่อที่สี่ที่ห้า
เด้ ที่ได้ยาก
เอาคนมีดแงะแงะไป
โอ้ เจ้าแกะ แกะ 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 แกะ
แกะเป็นจุด เป็นจุด เป็นจุด
คันบ่แม่นฝามันแม่นอยู่ มันบ่แม่นฝามัน
เบิ่งไป เบิ่งไป ท่านผู้ชม มุ่งหน้าไปสมุทรสาคร เบิ่งยาวๆ ยาวๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ เตือนสติตนเอง อยู่ชิดซ้ายแม่นดี บ่ฟ้าวบ่ฟัง ยาวๆ ยาวๆ
เป็นยาวโคตรเหี้ย
ท้าวนี่เหมาทางทั้งสองนะ
ยาก เนี่ยเด็กต้นกันเลย เด็กต้นไม้ รู้สึกมันมักเลยแต่เส้นนี้ได้แล้วเนาะ
เออ มันไว แล่นไวเด้ คันแล่นช้าแล้วเข้าอยู่พุ้น ก็ไปจอดให้หมู่อยู่หั่นเด้ ทางออกเด้
แล่นช้ามันมีผู้แล่นก็แล่นไปเนาะ
บ่แล้วเขา อันน่ะ โอ้ย ผู้แล่นแล้วมันมีผู้แล่นช้าหั่นติ ผู้แล่นจากแล่นไวมันก็แล่นไวบ่ได้ เฮาก็จะเป็น มหาไซเมืองใหม่หยังอยู่นี่แหละ มหาไซแท้มันอยู่ในพุ้น แล้วเพิ่นมาสร้างมหาไซเมืองใหม่อยู่ติดถนนพระราม 2 นี้หั่นนะ
สร้างต่อติ มันด่วนไปหาไสก่อน
กะด่วนไปหาเพชรบุรี มันรถติดหลายเด้ พวกเขาสิ นักท่องเที่ยวเขาสิไปทะลอกทะเล เขาบ่อยาก เขาฟ้าวเขาฟั่งเนาะ ให้นักท่องเที่ยวไปทะเล เราก็ต้องได้ขึ้นทางด่วน แต่พวกเขาขนส่งขนสิ่ง ฟ้าวแก่เครื่องแก่ของไปส่งแต่ละจุดละจุด เขาก็ขึ้นทางด่วน ยอมเสียเงิน
ที่ 3 ชั่วโมง
อันเพื่อเวลาเป็นเงินเด้ บ้านเขาเด้ ยุติไว้ก่อน โชคดี โชคดี